สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งจะไปซื้อของมา พอดีตอนผมไปซื้อของผมลืมเอากล้องไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาถ่ายย้อนหลังให้ทุกคนดูแล้วกันครับ ว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง วันนี้ผมได้เป็นแก้วมังกรมานะครับ ร้านป้าเจมนะครับ ร้านแม่เจม เดี๋ยวดูก่อนว่าพื้นของประมาณไหน อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่สุดครับ เบอร์จัมโบ้ เบอร์อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย ประมาณนี้นะ เบอร์จัมโบ้เขาจะเอามาขาย 353 โลร้อยนะครับ ป้าเจมส่งอยู่ที่ 27-28 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้ราคาพิเศษแค่ไหน อันนี้ผมได้มา 27 บาท ก็ป้าเจมลดให้อยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณ 2 ลูกโลกว่านะครับ 2 ลูกโลกว่า คือใหญ่มาก คือผมเอาเบอร์ใหญ่สุดเลย อันนี้เอามาทำ353 โลร้อยยังได้อยู่ ผมเอากำไรไม่เยอะนะครับ เน้นสวยแล้วก็เอากำไรไม่เยอะ บวกน้อยๆ แล้วก็มีลองกองนะครับ อันนี้เป็นลองกองเบอร์ 3 นะ ลองกองเบอร์ 3 ตลาดอุดรเนี่ยเขาส่งอยู่ที่ 35 บาทแล้วครับทุกคน เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกระปุกกระปุกหน่อย แต่ว่าข้างล่างมันก็ไม่ได้เป็นกระปุกประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแบบร่วงๆบ้าง ก็ร้านนี้ค่อนข้างลูกโตนะครับ แล้วก็ลองชิมแล้วมันหวานดี ร้านนี้ร้านสิริชัยนะครับ ร้านนี้ผมมัดจำลังมานะ ใบละ 100 บาท เขาไม่ค่อยคุ้นหน้าผมนะครับ ผมก็เลยได้มัดจำลัง ส่วนร้านป้าเจมก็ไม่ได้มัดจำนะครับ อันนี้ผมยืมมา มีหลายคนเขาถามว่าเวลาเราไปซื้อของในตลาดเนี่ยเราต้องซื้อลังไหม ลังเนี่ยเขาแถมให้หรือเปล่า ลังเขาไม่ได้แถมนะครับ เขาให้ยืมมา บางร้านก็ให้มัดจำเนี่ย อย่างผมมัดจำมาใบละ 100 บาท ร้านป้าเจมเนี่ยผมไม่ได้มัดจำนะครับ อันนี้ผมยืมมา สินค้าต่อมาของเราก็เป็นทุเรียนนะครับ จริงๆผมตั้งใจว่าจะไปเอาทุเรียนเป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าทุเรียนของเราได้มาประมาณ 33 กิโลครับ ได้มาไม่เยอะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าทุเรียนตอนเนี้ยมันเป็นทุเรียนแบบเขาเรียกว่าทุเรียนหมดรุ่นนะครับทุกคน ทุเรียนใต้มันเริ่มหมดรุ่น แต่มันก็ยังพอมีอยู่ เพราะว่าของใต้เนี่ยมันมีหลายจังหวัดนะครับ แต่มันมีไม่ค่อยเยอะช่วงเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งของน่าจะเริ่มมาเยอะนะครับ ท้ายรถมา1คันนะครับ ผมได้มาแค่นี้แหละ เพราะว่าแบ่งๆกันไปนะครับ ผมได้มา 33 กิโล โอเค แล้วก็อย่างต่อมาผมได้เป็นองุ่นมานะครับ ตะกร้าละ 350 บาท ผมคิดว่าน่าจะได้เนื้ออยู่ประมาณ 4 กิโลนะ โดยประมาณนะครับ ผมกะด้วยสายตายังไม่ได้ชั่ง เดี๋ยวเราค่อยเอามาชั่งกันอีกทีนึง เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนว่าสวยแค่ไหน ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนเนี่ยยังสวยอยู่ อยู่ข้างล่างก็ยังสวยนะ ได้อยู่ครับทุกคนสวยอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเอามาขายสักโลละ 100 บาทนะ เดี๋ยวผมขอลองชั่งดูก่อนว่า ได้เนื้อมากี่กิโล ถึง 4 กิโลไหมเนี่ย ถ้าถึง 4 กิโลผมก็ขายโลละ 100 ได้ เพราะว่าน่าจะได้อยู่ตะกร้าละ 50 บาท สินค้าต่อมาของผมก็เป็นสตอนะครับทุกคน น่าจะเป็นสินค้าตัวสุดท้ายละ ก็ได้มาถุงละ 500 บาทนะ ถุงหนึ่งมีอยู่ประมาณ 100 ฝัก ก็ตกฝักละ 5 บาทนะครับ ผมก็จะมาแกะเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดขายเลย ผมว่าจะขายโลละ 400 เดี๋ยวขอดูก่อน ขอแกะดูก่อนนะว่ามันจะได้ถุงละกี่กิโลครับ ค่อยมาหาราคาขายกัน คิดในใจว่าน่าจะโลละ 400 นะ น่าจะไม่แพงไปครับ ค่าขายถูกกว่านี้ก็กลัวไม่ได้กำไรเนาะ มาลองชั่งน้ำหนักองุ่นดูครับทุกคน ผมยกเป็นถุงออกมาชั่งแล้วนะ ก็ ได้น้ำหนักอยู่ที่ 3.9 กิโลนะครับ ผมชั่งมาตะกร้าเนี่ยตะกร้าที่ 4 ครับทุกคนก็เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 กิโลนะครับ ได้ 3.8 กิโลเนื้อนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราหักเสียออกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.7 กิโลเนื้อครับ ก็ถ้าขายโลละ100น่าจะได้อยู่ แต่ว่าถ้าขายสัก 120เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้กำไรแบบพอเหมาะพอสมนะครับ ก่อนที่เราจะไปแกะทุเรียนกันก็เดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันก่อน ผมจัดร้านประมาณนี้นะครับ มีโต๊ะนี้มีแก้วมังกรแล้วก็มีลองกองนะครับ วันนี้ทุเรียนมีน้อยนะ มีแค่ฝั่งนู้น ตรงกลางก็เป็นองุ่นนะครับองุ่นวันนี้ผมจะขายโลละ 120 บาทนะ เพราะว่าคำนวณดูแล้วถ้าขายโลละ100มันแทบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันต้องมีแบบได้คัดทิ้งบ้างนะครับองุ่นก็ประมาณนี้ครับโลละ 120 แล้วก็ฝั่งนี้เป็นทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีพวกลองกองเดี๋ยวจะต้องเรียงให้เต็มเลยประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาแกะดูสีเนื้อลูกนี้กันครับ เสียงประมาณนี้นะ คิดว่าน่าจะสุกพอดี มีดก็ไม่ได้ลับคมเลยครับ ไม่มีเวลาจริงๆครับ มีคนสั่งมีดมา 2-3 เจ้านะ ผมยังไม่มีเวลาลับคมให้เลย ก็รอนานหน่อย ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ จริงๆเนี่ยเวลาจะนอนก็แทบจะไม่มีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาลับคมให้นะครับ จะพยายามไม่ให้รอนานเกิน อันนี้ก็เป็นทุเรียนใต้เหมือนเดิมนะครับ โหมีดแทบจะไม่คมเลยครับทุกคน น่าจะอมน้ำนิดๆนะครับ เพราะว่ามันสุกท้ายรถเนาะ โอ้โห ดูไส้ซึมนะครับ ลูกนี้อมน้ำ คิดผิดแล้วที่เอามา <laughs> โอ้โห อมน้ำจัดๆเลย นี่แหละครับ ผมไม่ชอบทุเรียนสุกท้ายรถก็ประมาณนี้แหละ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ ช่างยังทำงานไม่เสร็จครับ ดูสีเนื้อหน่อย โอ้โห สีเนื้อแบบไม่เหลืองเลยครับทุกคน มันเป็นทุเรียนแก่นะ แต่ว่ามันเป็นทุเรียนอมน้ำครับ เดี๋ยวดูภูอื่นหน่อย ภูอื่นอาจจะไม่ได้อมน้ำจัดขนาดนั้น แต่ลูกเดียวกันมันก็น่าจะเท่าๆกันเลยเนาะ โอ้โห มีดไม่คมเลย <laughs> พอดีมันแค่ 2-3 ลูกเองผมก็เลยไม่ได้ลับคมครับ ลูกนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะ เอ้ย ภูนี้ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ สีไม่เข้มนะ มันเป็นทุเรียนอมน้ำครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูลูกอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันครับ ลูกนี้ทรงยาวๆหน่อย น่าจะช่วยได้ น่าจะไม่อมน้ำมาก ฟังเสียงก่อน อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เสียงดังนิดนึงนะ ช่างยังทำงานไม่เสร็จครับ ของก็อยากขายละ <laughs> ลูกนี้ไส้แห้งดีครับ เนื้อน่าจะดีกว่า เดี๋ยวมาดูสีเปรียบเทียบกันเลยครับทุกคน อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ สีใกล้เคียงกันแต่ว่าเนื้อมันจะแห้งกว่า ถือว่าโอเคครับทุกคน ได้สีประมาณนี้ถือว่าพอใจละ แกะกันต่อครับ สีสันถือว่าโอเคครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ น่าจะโอเคแล้วนะ ป๊าบนี่ เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนครับทุกคน พอดีกล้องผมมันมีปัญหานะ มัน error <laughs> ถ่ายอยู่ดีๆมันก็ดับไปเองเลยครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะลูกที่มันบ่มสุกนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยเราแกะลูกที่มันสุกท้ายรถเนาะ สุกท้ายรถก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันก็อมน้ำนิดๆ เดี๋ยวเรามาดูพวกที่มันบ่มสุกหน่อยว่ามันจะอมน้ำไหม แล้วก็ มันจะแก่หรือเปล่า หรือว่ามันแค่สุกเขาทำน้ำยาเฉยๆนะ ก็คิดว่าน่าจะแก่แหละที่ผมเอามาเนี่ย คือผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ แต่ก็มันบางทีมันก็อาจจะพลาดได้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับทุกคน วันนี้มันไม่ได้สุกหมดนะครับ อันนี้คือของทั้งหมดที่ผมมีก็มีอยู่ประมาณเกือบๆ10ลูก 6-7 ลูกได้ครับ ก็มีที่ผมคิดว่ามันน่าจะสุกแล้วเนี่ยลูกนึง เดี๋ยวเราจะมาดูสีเนื้อลูกนี้กัน แล้วก็จะมีอีกลูกนึงคิดว่าน่าจะสุก ก็น่าจะเป็น ลูกนี้หรือเปล่า ครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณอีกสัก 2-3 ลูกครับ ส่วนในกล่องนี้คือทุเรียนจากปากช่องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกัน ก็พี่เขาส่งมาเมื่อวานนะครับ วันที่ 13 เนาะ วันนี้วันที่ 14 ยังไม่สุกนะ คิดว่าเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันครับ สีเนื้อประมาณนี้ครับ สีเดียวกับเมื่อวานนะ แต่ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นที่ไส้กัน ไส้จะแห้งหรือเปล่า ผมคิดว่าตัวบ่มสุกเนี่ยไส้แห้งนะครับ มันน่าจะไม่อมน้ำแหละ ช่วยได้เยอะนะครับบ่มสุก ถ้าสุกท้ายรถหรือว่าสุกบนต้นเลยเนี่ยผมว่า มันอมน้ำยังไงก็เปอร์เซ็นต์อมน้ำสูงกว่า จริงอยู่ที่ว่ามันแก่นะครับแก่จริงแต่ว่ามันอมน้ำเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เขาตัดด้วยนะครับบางส่วนก็ฝนไม่ตกถ้าส่วนไหนที่ฝนไม่ตกเนี่ยสุกบนต้นก็ยังน่ากินอยู่ยังอร่อยอยู่นะครับ ทำไมสีมันจืดจัง ผมว่าผมน่าจะพลาดแล้วแหละ <laughs> น่าจะโดนหนามตึงมาหรือเปล่าเนี่ย หนามตึงโดนน้ำยานะทุกคนมันก็เลยทำให้เสียงแบบเหมือนทุเรียนแก่ครับ อ่ะสีเนื้อประมาณนี้ครับ คือชัดเจนมากอันเนี้ยลูกนี้หลุดนะครับที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวไปดูสีเนื้อลูกใหม่กันเพราะว่าลูกเนี้ยยังไงก็รู้แล้วแหละว่าเป็นทุเรียนหลุดทุเรียนตึงนะครับมันค่อนข้างที่จะมีสีอยู่ครับทุกคนแต่ว่าสีมันแบบจืดๆนะประมาณนี้ครับอันเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 70 ถึง 75% นะครับก็แก่ไม่จัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกอื่นกันว่าสีเนื้อจะประมาณไหนเดี๋ยวเช็คเนื้อก่อนครับ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะเปรียบเทียบกับลูกแรกกัน แม่กะจะเปิดคลิปแบบวันที่2สวยๆหน่อย <laughs> โดนวันที่2ลูกแรก สีหลุดอายเขาไหมล่ะ แต่คัดมาเองกับมือครับ หลายคนเรียกผมว่าอาจารย์เรียกแบบเซียนบ้างอะไรบ้างทุกคนดูนะครับเซียนที่ไหนเนี่ย <laughs> ไปคัดทุเรียนตึงมาซะได้ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อลูกนี้กัน ขอเถอะขอหลุดแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้วกันเนาะ ไล่ของมาแค่30กว่าโลเอง ขออนุญาตนั่งครับ โอเคครับอ่ะเป็นไง สีเนื้ออ่ะลูกนี้ผมให้เป็นเนื้อ2บวกนะครับยังไม่ถึงเนื้อ1แต่มันก็ถือว่าโอเคแล้วในช่วงที่ทุเรียนขาดตลาดนะครับทุกคนทุเรียนขาดรุ่น มันก็ประมาณนี้แหละ หาของดีๆยาก อย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปคัดมา1ลำรถนะครับผมได้มาแค่30กว่าโล มันก็แบ่งๆกันไปครับ แต่ส่วนมากแล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแหละผมเลยไม่เอามา ถ้าเกิดจะเอามาสัก100-200โลเนี่ยถ้าเกิดผมเจอสีเนื้อแบบลูกแรกเนี่ยผมไม่เหลือเงินไปต่อทุนแบบรอบต่อไปเลยนะครับ แล้วก็เดินแบบช้าๆแบบระมัดระวังดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราฝีมือไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็อาศัยให้คนอื่นเขาคัดให้ดีกว่าเนาะ ให้ต้นทางคัดให้แบบจ่ายแพงกว่าในตลาดสัก10 บาท20 บาทณเวลานี้มันก็ไม่ถือว่าแพงครับทุกคน แต่ว่าบางที เราอาจจะไปโดนหลอกก็ได้นะ ทุเรียนเนี่ยมันเสี่ยงมาก บางทีเราไว้ใจเขาแต่ว่าเขาหลอกเราล่ะเขาไปเอาของไม่ดีมาขายมันก็หมดเหมือนกันนะครับทุกคนลองคิดกันดูครับว่า เอาแบบไหนมันดีกว่าส่วนตัวผมนะ ผมไว้ใจฝีมือตัวเอง <laughs> ฝีมือคนอื่นก็เราต้องแบบค้าขายกันมานานจริงๆครับถึงจะกล้าไว้ใจนะ มันก็พูดได้แหละเนาะ ผมก็โดนมาเยอะเหมือนกัน ลูกนี้สีเนื้อแค่พอดูได้นะครับไม่ได้สีสวยอะไรมาก เป็นเนื้อ2บวกนะ หรืออาจจะเป็นแค่เนื้อ2เลยก็ได้ แต่ความหวานความมันมันมาเต็มแล้ว คิดถึงทุเรียนจันทร์ชุดล่าสุดที่เราขายไปเนาะสีแบบสีเก่งมาก แต่เสียดายนะครับส่วนนั้นมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูสีเนื้อทุเรียนปากช่องกันครับทุกคน พี่เขาส่งมาให้รีวิว4ลูก ถือว่าใจดีมากเลยจริงๆเนี่ยสัก 2-3 ลูกมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ อันนี้4ลูกไหนจะค่าส่งอีกเนาะ ยิ่งทุเรียนช่วงนี้ก็ราคายิ่งแพงๆด้วย อ่ะโอเคครับลูกนี้เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวผมขอแพ็คใส่ถาดก่อนเดี๋ยวเราไปดูสีเนื้อลูกต่อไปเดี๋ยวมาดูสีเนื้อลูกนี้กันครับค่อนข้างมั่นใจนะตอนเอามา แต่ตอนแกะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน รอลุ้นเอาครับ ลูกนี้น่าจะสุกพอดี หนามนี้ไม่มีใครสนใจมันเลย <laughs> เพราะว่าเขาเจ็บกันเยอะครับ มันเหมือนจะแก่แต่บางลูกมันก็ไม่แก่ เขาก็เลยไม่สนใจกัน เรามันชอบลองของ ได้อยู่ สีน่าจะสวยอยู่ อาจจะไม่ได้สวยมาก สุกนุ่มเลยครับ น่าจะแก่ตั้งแต่เมื่อวาน อ่ะโอเคครับสีเนื้อประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ สวยเลยหอมด้วย เสียงดังนิดนึงนะ เขากำลังก่อสร้างกัน สีใช้ได้ไหมถือว่าโอเคนะทุกคนไม่อายใครละ ไม่เหมือนลูกแรก <laughs> ภูสุดท้ายครับ โอเคเสร็จแล้วครับสีเนื้อประมาณนี้ครับวันนี้น่าจะสุกลูกนี้ลูกสุดท้ายนะทุกคนที่เหลือก็ยังดิบอยู่ก็ตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเลยไอ้ลูกเนี่ยแต่ว่าดูแบบดูทรงหนามมันค่อนข้างแห้งแล้วก็ดูขั้วครับทุกคนขั้วแบบอย่างเป่งเลยนะผมก็คิดว่ามันน่าจะแก่ดีนะครับเพราะว่าดูภาพโดยรวมแล้วมันคือทุเรียนแก่ นะครับประมาณนี้แต่ว่าไม่มีใครเอาเขาน่าจะคิดว่ามันเปลือกหนานะครับตอนแรกผมก็ว่ามันเปลือกหนานะแต่ที่ผมเอามาคือมันได้ภูเยอะนะครับมันน่าจะชดเชยกันได้กับเปลือกหนา แต่พอผมมาเจาะเช็คเนื้อคือเปลือกมันไม่ได้หนามากเลยนะเปลือกแบบค่อนข้างกลางๆครับทุกคนแล้วก็สีเนื้ออย่างเก่งนะครับ สีเนื้ออย่างสวยเลยนะเนี่ย สีเนื้อจะสวยเหมือนที่เราเจาะเช็คเนื้อหรือเปล่า โอเคครับทุกคนประมาณนี้นะถือว่าใช้ได้มันก็จะมีคราบขาวนิดหน่อย โดนเนื้อซะแล้ว อ้าวภูใหญ่ๆเนี่ยมีแต่เปลือกใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีอีก2ภูครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อใกล้ๆกันครับ เนี่ยครับทุกคนสีเนื้อก็ประมาณนี้นะ ก็เหลืองอยู่ มันก็เป็นเนื้อหนึ่งแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เนื้อหนึ่งแบบถึงขั้นพรีเมียมเลยนะ ก็อาจจะมีคราบขาวนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยว EP นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ